เศรษฐกิจการเมืองการเงินทั่วโลกมันร้อนแบบฮอต ไฟลุกตั้งแต่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะได้ประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด เป็นโดนัลด์ ทรัมป์ครั้งที่ สอง ค่ะ คลิปนี้ทรายก็เลยจะมาสรุปรวมให้ฟังเลยนะคะ ว่านโยบายการเงินเศรษฐกิจการบ้านการเมืองการต่างประเทศของโดนัลด์ ทรัมป์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันกระทบใคร มันกระทบไทยยังไง กระทบโลกยังไงใครได้แล้วก็ใครเสียแล้วมันกระทบ เงินในกระเป๋าฉันยังไง คลิปนี้สนับสนุนโดย Webull โบรกเกอร์แรกจากสหรัฐอเมริกา ที่ได้รับใบอนุญาตและอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานกลตไทย มีหุ้นสหรัฐให้เลือกมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัว ทั้ง อี ที เอฟ Option หุ้นรายตัวเลือกกันให้ตาแฉะไปเลย เทรดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริการถามตอบคนไทย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แลกเงินบาทเป็นดอลลาร์ ดอลลาร์เป็นบาทได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากจะเปิดภาพนี้ให้ดูก่อนเลยนะคะ ถัดจากภาพที่โดนัลด์ ทรัมป์เนี่ยเขาเฉลิมฉลองชัยได้รับตำแหน่งมาเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องเป็นภาพของคนนี้เลยค่ะ เจ ดี Vance นะคะ เป็นคนที่บอกบนเวทีโดยว่า การกลับมาของโดนัลด์ ทรัมป์ครั้งนี้เรียกว่า the greatest political comeback การเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่กลับสู่สหรัฐอเมริกา และจะนำมาซึ่งเศรษฐกิจที่ดีที่สุดในยุคของโดนัลด์ ทรัมป์ด้วย และธีมหลักเลยนะคะที่ทำให้โดนัลด์ ทรัมป์สามารถที่จะชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาครั้งล่าสุดมาได้ก็คือธีม America First ซึ่งเดี๋ยวทรายไล่เลียงให้ดูเลยนะคะ ว่ามันแบบเออ America First จริงๆ คนอื่นนี่คือแบบ เอาไว้ก่อน เธอเอาไว้ก่อน เริ่มจากนโยบายเศรษฐกิจและสิ้นสุดภาวะเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกาค่ะ ทรัมป์ประกาศเลยว่าค่ากินค่าอยู่ราคาอาหารในซูเปอร์มาร์เก็ตสำหรับคนอเมริกานั้นจะต้องถูกลง จะเอารถไปเติมน้ำมัน น้ำมันก็จะต้องถูกลง เรียกว่าข้าวของในสหรัฐอเมริกานั้นมันจะต้อง affordable จับต้องได้ ซึ่งนั่นหมายความว่าเงินเฟ้อไม่ใช่จะต้องดีขึ้นนะ แต่จะต้องสิ้นสุดไปเลยในยุคของโดนัลด์ ทรัมป์ซึ่งเขาตั้งใจจะทำอย่างนี้ให้ได้โดยการที่ลดต้นทุนการผลิตอะไรใดๆใช่ไหม ก็คือการลดราคาพลังงาน จะทำด้วยนโยบายต่อไปค่ะ นโยบาย พลังงาน โดนัลด์ ทรัมป์ประกาศเลยว่าจะทำให้ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นผู้นำคนที่ผลิตก๊าซธรรมชาติและน้ำมันของโลก โดยที่เน้นไปที่ผลิตแบบพลังงาน traditional เลยนะ น้ำมันถ่านหินอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่สนใจพลังงานทดแทนโซลาร์เซลล์ wind power อะไรนี้ไม่เอา เพราะทรัมป์บอกว่าไม่เชื่อในภาวะโลกร้อนค่ะ แล้วเดี๋ยวจะไปออกจากข้อตกลง Paris Climate Agreement อะไรนั่นด้วยนะ เพราะว่าทรัมป์บอกว่าไอ้นโยบาย Net Zero ที่แบบรณรงค์ให้ทำกันอะมันทำให้คนอเมริกาจนลง สิ่งที่ทรัมป์จะทำก็คือเพิ่มปริมาณการผลิตน้ำมันในประเทศ แล้วก็จะสนับสนุนให้กับผู้ผลิตน้ำมันนะ โดยการลดภาษี ซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะพูดอีกทีหนึ่งในนโยบายภาษี ซึ่งไอ้การลดภาษีเนี่ยมันก็จะทำให้ผู้ประกอบการสามารถที่จะลดรายจ่าย เพิ่ม แกปในการทำกำไร ถ้างั้นมาดูเลยว่าใครได้ประโยชน์ คนที่ได้ประโยชน์ก็แน่นอนค่ะ บริษัทน้ำมันในสหรัฐอเมริกานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น Exxon Mobil Chevron Pioneer ขึ้นตัวย่อไว้แล้วนะ สะดวกเวอร์ แต่การลงทุนมีความเสี่ยงนะ ศึกษาดีๆก่อน ไม่ใช่แบบดูปุ๊บ แล้วก็จะไปกดซื้อเลย มันอาจจะขึ้นไปเยอะแล้วก็ได้ในวันที่ทรายออกอากาศ และนโยบายต่อมาของโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ คือนโยบายภาษี เอาเรื่องภาษีส่วนบุคคลก่อนเลยที่ทำให้โดนัลด์ทรัมป์สามารถชนะใจคนอเมริกันที่มีรายได้น้อย หรือว่าคนที่ทำงานกับร้านอาหารจำนวนมากในประเทศได้นะคะ เพราะว่าเขามีนโยบายภาษีที่จะยกเลิกภาษีทิปอะที่แบบเวลาได้ทิปมาก็ต้องเสียภาษีนะทรัมป์บอกเออไม่ต้องจ่ายแล้วมันก็เป็นเงินทิปใช่ไหมเอาไปเต็มๆเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือยกเลิกภาษีเงิน โอ ที จ้า ก็คือพนักงานเนี่ยถ้าทำงานล่วงเวลาแล้วได้เงิน โอ ที ไม่ต้องเสียภาษีส่วนนั้น เอาไปเลยเต็มๆ ไหนๆก็ทำงานหนักแล้ว โอ้โห โดนใจไหม ตรงนี้เหมือนจะเด็ดแล้วนะ แต่ที่ว่าเด็ดจริงๆ นโยบายภาษีของโดนัลด์ทรัมป์มันอยู่ตรงนี้ต่างหากค่ะ ก็คือนโยบายภาษีที่จะลดภาษีนิติบุคคลจาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ คุณผู้ชม ทีนี้นะพอลดภาษีลงมาขนาดนี้ใช่ไหม มันก็เลยจะทำให้บริษัทห้างร้านเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันก็ลดค่าใช้จ่ายลงไปเยอะมากจาก ยี่สิบเอ็ด ไป สิบห้า เนี่ย แล้วก็จะมีแกลบในการทำกำไรมากขึ้น ตรงนี้ไม่ได้จำกัดเฉพาะแบบอุตสาหกรรมไหนอะไรใดๆด้วยนะ คือลดหมด ลดทั่วๆเลย บริษัทนิติบุคคลลดหมด เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็เท่ากับว่าจะเป็นประโยชน์กับตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา overall เลย ทั่วๆเลย สิ่งนี้แปลว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ เก่งกับการแบบเออไม่ได้แบบเชี่ยวชาญการดูหุ้นรายตัวนะ ณ จุดนี้ดูเป็นกองทุนก็ได้ ซื้อเป็นแบบกองทุน Index กองทุน Passive อะไรอย่างนี้ไปเลย ที่มันเป็น Index แบบ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ได้ NASDAQ ก็ได้ เพราะว่านโยบายเนี้ยมันจะเป็นประโยชน์กับหุ้นแบบทั้งหมดทั้งมวลใช่ไหม อย่างน้อยก็ระยะสั้นอะนโยบายต่อมา อันนี้ก็ฮอตค่ะ นโยบายผู้อพยพ โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าปัญหาผู้อพยพมันเยอะนักใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะต้องกลับไปสร้างเขตแดนให้มันเสร็จๆสักทีก็คือกำแพงเม็กซิโกค่ะ ที่เขาเรียกกันว่า Trump Wall นั่นแหละ Wall ที่เป็นกำแพงอะนะ คือโดนัลด์ทรัมป์จะกลับไปสร้างกำแพงกับกั้นเม็กซิโกให้เสร็จ ซึ่งณจุดนี้นะ ใครที่ใช้เม็กซิโกเป็นทางผ่านในการส่งออกสินค้ามาให้สหรัฐอเมริกาก็ต้องแบบร้อนๆหนาวๆแล้วแหละ ซึ่งคนนั้นที่พูดถึงแบบเยอะที่สุดก็คือจีนค่ะ ตอนนี้จีนนั่งสะอึกอยู่ และในเมื่อจะมีการสร้างกำแพงนี้นะคะ มันจะแบบเป็นเมกะโปรเจกต์ใหญ่ยิ่งมากเลย คนที่จะได้รับประโยชน์ก็น่าจะเป็นบริษัทเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างค่ะ แล้วที่คาดการไว้นะคะ ก็มีอยู่สองที่หลักๆ คือ แคท กับ Falcon มาต่อที่เรื่องผู้อพยพต่อดีกว่าค่ะ ก็คือโดนัลด์ทรัมป์บอกเลยนะคะว่าเดี๋ยวหลังได้ตำแหน่งนะ จะเอาผู้อพยพพวก migrant ผิดกฎหมายที่ไม่มีเอกสารแบบถูกกฎหมายอะเอาออกไปเลยล็อตแรก หนึ่ง ล้านคน แล้วบอกเลยนะว่าลูกหลานของผู้อพยพที่ผิดกฎหมายที่ไม่มีเอกสารรองรับพวกนี้ไม่มีทางได้สัญชาติอเมริกาเด็ดขาดไม่ให้ ซึ่งสาเหตุที่โดนัลด์ทรัมป์ทำแบบนี้ เพราะเขาบอกว่ามันเกิดอาชญากรรมที่ผู้อพยพผิดกฎหมายเนี่ยเป็นผู้ก่อเหตุแล้วมันตามตัวไม่ได้เยอะมากๆในสหรัฐอเมริกา เขาก็เลยตัดสินใจที่จะกวาดล้างผู้อพยพผิดกฎหมายเหล่านี้ ออกไป นโยบายต่อมาเพิ่มดีกรีความร้อนเข้าไปอีกค่ะ เพราะว่ามันจะต้องร้อนกันให้ทั่วๆทั้งโลกนะคะ ก็คือนโยบายภาษีการค้า ใครคิดว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาประกาศสงครามการค้าใส่จีน แล้วโดนัลด์ทรัมป์จะขึ้นภาษีใส่แค่จีน <coughs> คุณคิดผิดนะคะ โดนัลด์ทรัมป์บอกเลยว่าจะขึ้นภาษีกีดกันการค้าใส่ทุกคนเลยนะ ทั่วโลกเท่าเทียมกันอ๋อไม่ได้เท่าเทียมซะทีเดียว เอามาเอามาโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าจะขึ้นภาษีกีดกันการค้าใส่ทุกคนค่ะ ทั่วโลก ทุกคนโดนหมด ทุกคนโดนหมด แม้กระทั่ง อี ยู เพื่อนซี้สหรัฐอเมริกาจะอยู่ใน จี เซเว่น อะไรก็ตาม ภาษีกีดกันการค้าขั้นต่ำที่โดนัล ภาษีกีดกันการค้าขั้นต่ำที่โดนัลด์ทรัมป์ตั้งไว้ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยุโรปโดนได้รับไป สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนจีน โดนหนักหน่อย ขั้นต่ำที่จีนจะโดนนะคะ คือสินค้าที่จีนจะส่งออกมาสหรัฐอเมริกาเนี่ย ภาษีขั้นต่ำคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปสูงสุดนู่นเลยจ้า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับรถ อี วี และถามว่าประเทศไทยโดนไหม แหมเธอยุโรปยังโดนเลยอะไทย ไม่รอดโดนแน่นอน เพราะว่าทรัมป์เคยบอกไว้อย่างนี้นะ ถ้าประเทศไหนก็ตามเนี่ยมาเกินดุลสหรัฐอเมริกา ก็คือขายของแล้วได้กำไรจากสหรัฐอเมริกา โดนเพ่งเล็งเป็นพิเศษ เริ่มเล่าจากตรงไหนดีวะ ให้ดูนี่ก่อนละกัน Balance of Trade ดุลการค้าสหรัฐอเมริกาดูเลยนะ ย้อนไปตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสอง ดุลการค้าสหรัฐอเมริกา ไม่เคยเกินดุลเลยค่ะ คือขาดดุลมาตลอดเลยนะ มีแต่ขาดดุลเยอะหรือน้อย แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ดูจะขาดดุลแบบเยอะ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 ลงไปเรื่อยๆนะ จนกระทั่งล่าสุดเลยก็คือข้อมูลของเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยคือขาดดุลไปแล้วติดลบ แปดหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่กันยายน สองพันยี่สิบสี่ เดือนเดียวนะ คือถ้าทั้งปีก็คือหลายแสนล้านที่อเมริกาขาดทุนประเทศอื่นเขา ตรงนี้แหละมันเป็นส่วนสำคัญเลยที่ทำให้ประเทศสหรัฐอเมริกาจำเป็นจะต้องกู้เงินเยอะๆ เพื่อเอามาถมตรงส่วนที่มันขาดดุลนี้ไปทำให้หนี้สาธารณะของสหรัฐอเมริกาตอนนี้คือคิดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี หรือว่ามากกว่า สามสิบห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วจ้ะ เขาก็เลยต้องมาเพ่งเล็งประเทศที่มาเกินดุลเขาเยอะๆไงไหนมาส่องดูซิใครได้กำไรจากสหรัฐอเมริกาเยอะๆนานๆเนี่ยก็คือจีนไปเกินดุลอเมริกาไว้เยอะเป็นพิเศษก็เลยโดนแรงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเลย ส่วนไทยนั้นก็คือเรื่องมันตั้งแต่ปี สองพัน หนึ่งเจ็ด สองศูนย์หนึ่งแปด ใช่ไหมที่โดนัลด์ทรัมป์เขาก็เคยเป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบห้า เมื่อประมาณ สี่ ปีที่แล้ว เขาก็เลยประกาศสงครามการค้าใส่จีน แล้วตอนนั้นน่ะเพิ่มภาษีใส่จีน จีนก็ย้ายฐานการผลิตไปประเทศอื่น หนึ่งในนั้นก็คือย้ายมาไทย ทำให้จีนน่ะก็คือมีฐานการผลิตที่ไทยเพื่อที่จะส่งออกไปสหรัฐอเมริกา ก็จะมาดูกันก็จะเห็นว่าข้อมูลเนี้ยของ เค เค พี Research นะ ใจเอามาจากหน้าของกรุงเทพธุรกิจ ดูกันตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ จะเห็นว่าไทยเกินดุลการค้าสหรัฐอเมริกามา หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้าน พอ สองพันยี่สิบเอ็ด เกินดุลมา สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้าน สองพันยี่สิบสอง ไปนู่นละจ้า สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ล้าน สองพันยี่สิบสาม ก็ยังเกินดุลอยู่ สองหมื่นเก้าพัน ล้าน สองพันยี่สิบสี่ นี่ยังไม่จบปีเลยนะเกินดุลอเมริกาไปแล้ว สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็คือเรียกว่าเกินดุลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามความรุนแรงของอัตราภาษีที่สหรัฐอเมริกาซัดใส่จีนนั่นแหละ อเมริกาก็เลยเล็งเลยค่ะ ไทยโดนขึ้นภาษีแน่ๆ โดยเฉพาะสินค้าประเภท อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องใช้ไฟฟ้า และคอมพิวเตอร์ แปลว่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็นผู้ประกอบการแล้วหวังจะได้ส่วนแบ่งผลประโยชน์หรือผลกำไรจากบริษัทที่เป็นฐานการผลิตจากจีน แล้วส่งออกไปสหรัฐอเมริการวมถึงบริษัทของไทยเองด้วยแหละที่จะส่งออกสินค้าประมาณนี้ไปสหรัฐอเมริกานะ คุณมีโอกาสโดนภาษีมากขึ้นค่ะ สุดท้ายนโยบายต่างประเทศเริ่มจากสงครามรัสเซียยูเครนก่อนเลย ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์เคยประกาศเอาไว้แบบชัดเจนแล้วว่าถ้าเกิดว่าเขาได้รับตำแหน่งซึ่งก็ได้รับไปแล้วนะ เขาบอกว่าเขาจะสิ้นสุดสงครามยูเครนรัสเซียให้ได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องมารอดูกันนะว่าจะจบได้เร็วแค่ไหน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันนานขนาดไหน ส่วนนโยบายกับนาโต้นะทรัมป์บอกเลยว่าไม่เอาละ จะไม่ช่วยนาโต้ขนาดนั้นแล้ว นาโต้ต้องช่วยเหลือตัวเองเยอะกว่านี้ จะต้องจ่ายเงินลงมากองกลางเยอะกว่านี้ จากตอนนี้ที่จ่ายกันอยู่แค่ สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หลายประเทศจ่ายไม่ได้นี่ มันต้องจ่ายให้ได้ แล้วมันต้องจ่ายเยอะกว่านี้ด้วย จะมาคาดหวังให้อเมริกาจ่ายอะไรเยอะแยะคนเดียว ไม่เอา ทรัมป์บอกไม่จ่ายแล้ว นาโต้ควักกระเป๋าจ่ายกันเองเลย แล้วดูเศรษฐกิจยุโรปแต่ละประเทศ เยอรมัน Sick Man of Europe ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งตอนนี้ sick หนักมากด้วย อังกฤษอังกฤษ อังกฤษก็แย่ นี่คือประเทศใหญ่ๆนะ แย่หมด ส่วนสงครามตะวันออกกลาง เราจะได้เห็นความดุเดือดและเฉียบขาดมากขึ้นค่ะ เพราะโดนัลด์ทรัมป์บอกเลยว่าจะให้ความร่วมมือเต็มที่กับเบนจามินเนทันยาฮูในการจบสงครามในฉนวนกาซา ซึ่งณจุดนี้เรื่องสงครามเดี๋ยวไว้ไปติดตาม แต่อยากจะรู้ก่อนว่าแล้วใครได้ประโยชน์ อ่า สงครามใดๆมันต้องใช้อาวุธอีกเยอะเลยค่ะ แล้วอาวุธนี่มันแพงมากๆด้วย เพราะฉะนั้นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับอาวุธสงครามของสหรัฐอเมริกา ได้ประโยชน์ไปเต็มๆ ไม่ว่าจะเป็น Lockheed Martin Not Northrop ไม่ว่าจะเป็น Lockheed Martin Northrop Grumman และ อาร์ ที เอ็กซ์ เอาเป็นว่าใครที่ตามหาหุ้นสหรัฐอเมริกาหรือ อี ที เอฟ หรือ Option ตัวไหนไม่เจอที่อื่น ลองไปดูที่ Webull ค่ะ เขามีมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวก็คงเจอตัวที่เราอยากได้นั่นแหละ ส่วนเศรษฐกิจของโลกนี้ภายใต้การนำของโดนัลด์ ทรัมป์ที่สหรัฐอเมริกาที่เรียกว่า Trumponomics นั้นจากนี้ไป สี่ ปีทรายว่าการเขียนข่าวการเงินเศรษฐกิจการเมืองมันแบบมันหยดติ่งแน่นอน แต่เงินในกระเป๋าของเรานั้น จะสนุกด้วยหรือเปล่า ก็ต้องดูกันต่อไปค่ะ